ฟุตบอลมันเป็นเกมที่ตัดสินกันที่การยิงประตูก็จริงแต่ว่าเกมรับก็เป็นส่วนสำคัญอย่างเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับหลายสโมสรที่ประสบความสำเร็จทำผลงานได้ดีส่วนใหญ่ก็มาจากฐานเกมรับอันยอดเยี่ยมทั้งนั้นว่าแล้วไปดูกันดีกว่านะครับว่านักเตะเกมรับที่เก่งกาจจนได้รับเลือกเข้าแพ็ค TOTS ของ FIFA Online 4 ในรอบนี้มีใครกันบ้าง คนแรกยานโอบลักจากแอตเลติโกมาดริดคนนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความเก่งกาจโคตรเหนียวโคตรแน่นเป็นโกที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกแม้ว่าอาจจะไม่ถูกพูดถึงมากเท่าที่ควรแต่กับซีซั่นที่ผ่านมานะครับโอบลักถือว่าโคตรสุดยอดกล้วยทอด2ถุงเซฟกระจายช่วยให้แอตมาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้ามาครองได้สำเร็จและที่เท่ยิ่งกว่านั้นคือการที่เขานะครับได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของลาลิก้าที่ปกติแล้วนะครับผมนักเตะตำแหน่งโกจะได้รางวัลนี้แม่งโคตรยากโดยโอบลักนะครับเป็นผู้รักษาประตูแบบฉบับในฝันที่โค้ชทุกคนอยากจะมีรูปร่างที่สูงใหญ่ปฏิกิริยาฉับไวและไม่มีความผิดพลาดง่ายๆออกมาตัดลูกกลางอากาศได้อีกเรียกได้ว่าพี่แกครบเครื่องทุกอย่างสมกับเป็นนายทวารที่ดีที่สุดของยุคนี้และแน่นอนว่าไม่ใช่แค่โค้ชทุกคนอยากจะมีนะครับคอฟีฟ่าออนไลน์4ก็ต้องมีเขาเอาไว้ในทีมยิ่งกับคลาส TOTS บอกเลยครับโคตรโหดแน่นอนแม่บังอ่อนรับประกัน คนที่2รูเบน ดิอาสนี่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่เป็นความสำเร็จของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นที่ผ่านมาใครจะคิดล่ะครับว่าการที่ซื้อกองหลังเข้ามามันจะเปลี่ยนทีมได้ในขนาดนี้แมนซิตี้นะครับจากที่ออกสตาร์ทแย่ๆอยู่ดีๆก็กลายเป็นทีมที่โคตรแกร่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้แบบไม่ยากเย็นและที่สำคัญนะครับอย่างทะลุเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยดีอาร์ตเป็นกองหลังที่แม้ว่าจะไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่ได้เชื่องช้าเขามีการยืนตำแหน่งที่ดีเยี่ยมเล่นลูกกลางอากาศได้ดีหากว่ากำลังตีบวกเน้นๆแล้วก็คุณจะสามารถเฟ้นความสามารถของเขาขึ้นมาได้อย่างถึงขีดสุดแน่นอนหากคุณได้รูเบน ดิอาร์ตหมายความว่าแนวรับคุณจะได้รับการเสริมประการเหล็กเข้ามาและมันจะแข็งแกร่งแบบชนิดที่คู่ต่อสู้เล่นกับคุณแล้วรู้สึกท้อแน่นอนครับคนที่3เตโอ เอร์นันเดสนี่อาจจะดู no name แต่ทว่าผลงานล่าสุดของเตโอที่มีส่วนสำคัญช่วยเอซีมิลานกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกครั้งมันก็โดดเด่นพอที่ทำให้เขากลายเป็นแข้งแพ็ค TOTS ในคราวนี้เพราะว่านี่คือแบ็กซ้ายที่มีสถิติการทำเกมรุกที่โดดเด่นที่สุดใน5ลีกใหญ่ของยุโรปสำหรับเตโอ เอร์นันเดสนะครับผมโดดเด่นในเรื่องของการเติมเกมรุกเขามีสปีดและการยืนตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมแถมยังมีการยิงประตูที่หวังผลได้ซึ่งนักเตะแบบนี้แหละครับที่ถูกใจสายเกมแม้ว่าชื่อชั้นของเขานะครับอาจจะไม่โด่งดังเหมือนกับคนอื่นๆแต่นี่แหละครับบอกเลยว่าเป็นตัวโคตรเด็ดเผ็ดสุดๆอย่างแน่นอนคนที่4สเตฟานเดอะฟราย ปราการหลังทีมชาติฮอลแลนด์ของอินเตอร์มิลานชื่อเสียงอาจจะไม่ได้โด่งดังเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากนักหากว่าคุณไม่ดูบอลอิตาลีแต่ทว่าฝีเท้าบอกเลยนะครับว่าเกินชื่อเสียงไปมากมายแล้วเพราะว่านี่คือแนวรับที่ดีสุดของลีกกันโชเซเรียอา และก็มีส่วนสำคัญช่วยอินเตอร์มิลานนะครับคว้าแชมป์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อซีซั่นที่แล้วเดอะฟรายนั้นมีสไตล์การเล่นแบบบูดุดันจะเป็นคนละสไตล์กับดีอาร์ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้เขาพร้อมชนพร้อมเข้าปะทะคู่แข่งแบบไม่มีกลัวและนั่นก็ทำให้เกมรับของทีมงูใหญ่แน่นปึกหากทีมของคุณใน FO4 นะครับมีชายคนนี้ยืนคุมแนวรับยิงมาจากคาร์ท TOTS และล่ะก็บอกเลยครับแข็งโป๊กแน่และนี่คือขอบสนามSTORYหากดูแล้วดีๆโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะจ๊ะ
I was born to be king.
The best of the season.
Born to rule. You ain't in my lane. You stay in your place.
Mbappe out in front, Mbappe on his right!
Beautiful beyond compare.
Drilled into the bottom corner. They have their hero. Son went for goal.
You just a visitor. I don't care you hurt. I don't care you mad. Kiss my ass. You ain't walk my shoes. How I made it here, all my past. I paid all my dues. I done laid my claim, made my name. Can you tell me why?
The most sumptuous end-to-end goal. Oh! Hurricane in on the act. Beautifully guided home. Mount, super goal.
This is my house. This is my
This is Gundogan, and that is simply fantastic.
This is my house. This is my, this is my, this is my house. This is my house.